ครับผมบิดสันแน็คผมประธานบิด นี้จะพาคุณผู้ชมมาล้างห้องน้ำนะครับสมผมประธานบิดก็จะพาคุณผู้ชมมาล้างห้องน้ำ นะครับสมผมประธานบิด ก็จะพาคุณผู้ชมมาล้างห้องน้ำในวันนี้นะครับสม ดูบรรยากาศบริเวณห้องน้ำนะครับสมมันจะมีพวกหญ้าสม เดี๋ยวสำหรับสัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมมาถางหญ้าตรงนี้ออกนะครับสมสัปดาห์หน้านะ แล้วก็ด้านหน้านี่ด้วยสม จะพาสมมาจากการหญ้าตรงนี้ออกสมเพราะว่าช่วงนี้หญ้ามันก็ขึ้นเยอะมากสม ดูนะสม ดูบริเวณโรงเรียนนะสมผมไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่นะสม ช่วงนี้ใบไม้ก็ ผลิใบเยอะสม ว่าใกล้จะถึงช่วง ปิดเทอมสม ก็อีกไม่นานนะก็จะปิดเทอม นะปิดเทอมใหญ่นะสม นี่ก็จะเป็นพวกขยะที่ผมเก็บไว้นะครับพวก กระดาษพวกขวดพวกอะไรที่ผมเก็บไว้นะครับสม สำหรับวันนี้ผมประธานบิดก็จะพาสมาล้างห้องน้ำ นะครับสมก็ไม่เจอกันนานนะครับสม ไปเจอกันที่โรงเรียนแบบล้างห้องน้ำนะครับสม จะพาสมมาล้างห้องน้ำกันนะครับสม ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนครับสม อาจจะไม่ค่อยสะดวกนิดหนึ่งนะครับสม ตั้งไว้ตรงนี้นะครับสม โอเคนะครับ ผมจะล้างห้องน้ำนะครับประมาณสองห้องนี้นะครับผม อาจจะไม่ค่อยเห็นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันก็แบบ นะครับ ผมจะถ่ายให้ชมได้ดูกันด้วยชมเดี๋ยวจะ ตั้งกล้องดีๆชม ผมไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมาชมดูผมจะ ล้างด้านหน้านะครับแล้วก็ด้าน ในด้านหน้าด้านหน้าอะไรผมจะล้างให้หมดผสมดัง แล้วก็หน้าห้องน้ำผมจะกวาดให้มันสะอาดนะครับสมมติก็น่าดู ผมจะล้างแค่สองห้องนี้นะครับ ประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับผมจะพาผมไปรดน้ำต้นไม้นะครับใน บริเวณโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนหน้าโรงเรียนเราแหละสม ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผมผมจะพาสมาล้างกัน นะครับคุณผู้ชม วันนี้ไม่เอาในไม่ได้เอาอะไรมาแบบมาตั้งกล้องนะผมเดี๋ยว หาที่ตั้งกล้องดีกว่าชม เราจะได้เห็นแบบสัตว์กันเนาะ นะครับผู้ชม ประมาณนี้อาจจะเห็นประมาณนี้ชมไม่ค่อยเห็น เยอะเท่าไหร่ชม ผมจะล้างห้องนี้ก่อนชมเพราะว่า มันสกปรกมากชม ไม่ล้างมานาน นะครับผู้ชม ห้องน้ำที่จะล้างชม ล้างมาสะอาดนะครับชม จะล้างด้านหน้าผมล้างด้านหน้านะ ต้องล้างบ่อยๆ อาจจะไม่ค่อยเห็นนิดหนึ่งเพราะว่านะขออภัยนิดหนึ่งจะไม่ค่อยเห็นนะ ผมมาเป็นหนึ่งจะไปเอา ที่ขัดโถตรง ตรงนี้มีครับตรงนี้มีนะ มีที่ขัดโถตรงผมจะไปเอาตรงตรงนี้มันมีผมต้องกลัว มาขัดโถนะ เราจะล้างให้ห้องน้ำให้มันสะอาดส่วนในสองห้องนะนี่นะครับ ขอไฟนิดหนึ่งกล้องอาจจะเปียกนิดหนึ่งนะครับ เราล้างด้านบนแล้วก็ออกมานะครับอย่าไปล้างอย่าไปล้างนาน เอาเบาๆก็ได้นะ เออ พอล้างเสร็จแล้วคนจะออกมานะครับไม่หยุดล้าง โอเคนะครับห้องนี้เราล้างเสร็จทุกคน ต่อไปเราจะมาล้างห้องด้านนี้กัน นะครับผู้ชมดูก็ อาจจะค่อยสะอาดนิดหนึ่งเราจะมาหน้าเข้านะผู้ชม ต่อไปเราจะมาล้างห้องนี้กันต่อชม นี่ล้างห้องนี้กันต่อชม นี่ล้างห้องนี้ที่จริงผมจะล้างห้องนี้ก่อนควรจะล้างห้องนี้ก่อนถึงจะไปล้างห้องนี้ได้ชม อ่าเพราะว่า น้ำจากห้องนี้มันเชื่อมต่อกับห้องนี้ไม่เป็นอะไรชมไม่เป็นไรนะ ชม ก็ผมก็ล้างนะครับชม ผมจะไม่ล้างฝั่งนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาเปียก เศษกระดาษมันมันอยากเอาออกเลย ห้องนี้นะชม ขออภัยนิดหนึ่งชม เห็นไหมชม กล้องมันจะตั้งแบบยุ่งยากนิดหนึ่ง ครับผู้ชม โอเคประมาณนี้จะไม่ต้องตั้งเยอะ ที่เราควรจะตั้งได้ครับ มันตั้งได้ไหมครับ โอเคเราจะไปล้างห้องนู้นอีกนะครับ โอ้ห้องนี้แบบ เสียเกี่ยวไม่มีขันเลยนะผม จะต้องใช้แบบคนเยอะเข้าไปจะช่วย ในการตักน้ำออกครับ ห้องนี้ไม่มีขัน นะครับผมเริ่มถอด รองเท้าออก ถ้ามันขังแล้วทำให้ น้ำมันไม่น่าเข้าตรง ตอนที่สกปรกนะครับ โอเคแล้วต่อไปเอาเจ้านี้มาขัดกัน เพราะว่าถ้าเราล้างห้องตัวนี้เสร็จเราจะมาล้างห้องนี้กันต่อแล้วชมไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับชม ดู มองนี้ก็อย่างนั้นบนก็ยังแบบ ดูตัวเลือดหน่อยนะผม เดี๋ยวล้างให้เสร็จดูชมล้างให้เสร็จนะ ดูเราก็จะขัดแบบ บริเวณขอบมันออกชม โอ้บริเวณที่มันสกปรกนะเราก็ขัดออกไป นะครับชม อย่าไปเกรงใจชม ต้องอิจฉาเขาดอกชมว่า ไม่ต้องอิจฉาผมดอกชม ประมาณนี้ก็เราก็จะล้าง ล้างออก เราจะกวาดน้ำออกกัน นะครับกวาดก้นปิดประตูไว้นะให้มัน ให้มันโค้งออกโค้งออก เรื่อง ขออภัยนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามัน ไม่เห็นไม่เห็นขอโทษ โอเคตอนนี้เราก็กวาดน้ำออกให้เรียบร้อยแล้วชม กวาดน้ำออกชม ห้องน้ำถ้าเราไม่ล้างมันก็ไม่สะอาด นะครับผู้ชม ถ้าเราไม่ล้างมันก็ไม่สะอาด นะครับเราควรจะล้างให้มันสะอาดบ่อยๆ เราจะกวาดด้านหน้าออกนะครับ ด้านหน้าไปด้วยนะครับ นั้นมันก็ไม่สะอาดทำให้กวาดด้านหน้าออก นะครับกวาดด้านหน้าออกด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ ทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราใช้ไม้กวาด อ่าเวลาเราใช้ไม้กวาดเราไม่ควรจะกวาดแรงเกินไปสมมติเราก็จะกวาดแบบเบาๆ นี่กวาดประมาณนี้สม นี่เอาด้ามตัวนี้ลงนะเราก็กวาดน้ำออกไป กวาดเบาๆสมจะไปกวาดแรงนะ กวาดประมาณนี้ ถ้ากวาดแรงนี้มันก็ ทำให้มันตัวนี้มันหลุดนะสม ทำให้ด้ามมันหลุดด้วยนะสม อย่าไปกวาดแรงพยายามอย่าไปกวาด อย่าออกแรงนะครับสม ออกแรงมากเกินไป ทำให้ไม้กวาดชำรุดได้นะเดี๋ยวก็เสียหาย นะครับของในโรงเรียนมันเสียหายไม่ได้นะครับอย่า อย่าทำให้เสียหายโดยเด็ดขาด นะครับผมก็เป็นประธาน ดีที่สุดนะครับ ก็สารไม่ค่อยเป็นอะไรสมมันเป็นอะไรสม โอเคจะพาจะมาตรวจห้องน้ำกันนะครับผู้ชมดู ด้านหน้าก็สะอาดนะผู้ชม ไอ้สมสะอาดไหมสม ดูสม นี่เราสมผมได้ล้างไป แล้วก็โถก็สะอาดดีสม นี่น้ำก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะสม นี่เป็นร่องๆขอบๆก็สะอาดดีสม แล้วด้านบนก็โหแบบบนหลังคานะ บริเวณนี้ก็ มีเครื่องกือสมสัตว์มีพิษเดี๋ยวไปจับไปจับเลยสม สัตว์มีพิษเครื่องกือสม ก็ห้องนี้สม ก็จะมีน้ำขังนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ยังดีสม ผมมาตรงนี้ผมก็ต้องรายงาน แล้วก็ตรงนี้สมมันเป็นห้องน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าใครมาทำฝีมือใคร นะครับผมจะ แก้ปัญหายังไงนะสม ร้านนี้มันเข้ากันหรือเปล่าครับผม เอออย่าอย่าไปดันเดี๋ยวมันจะหักนะ นี่ครับกดเอาเกามาติดก็ได้สม ก็จะมีหยักใหญ่สมเห็นไหม หยักใหญ่นะ ประมาณนี้ก็โอเคสามีก็ ผมประธานบิดก็มาพาสมาล้างห้องน้ำนะครับสำหรับนี้ก็ยังกดไลค์กดติดตามผมผมประธานบิดนะครับสำ ไปชอบชมไปรดน้ำต้นไม้กัน ครับพี่ก็บ๊ายบายนะครับ